เด็กหญิงกัญญาณัฐ ละลมชัยอายุสองขวบสิบเอ็ดเดือนเริ่มมีอาการคันและผื่นขึ้นเต็มตัว ตอนนี้เธอเริ่มมีไข้ ญาติต้องวิ่งไปขอยาลดไข้จากผู้นำชุมชนเพื่อบรรเทาอาการ
เวชภัณฑ์นะครับ
ดาภาคำบุตรชาวบ้านหนองงงหมู่หนึ่งบอกว่า สาเหตุที่ไม่พาหลานออกไปหาหมอเพราะน้ำยังท่วมสูงบริเวณถนน การเข้าออกหมู่บ้านจึงยังต้องใช้เรือลากจูงออกไป และต้องใช้เวลานานจึงอยากดูแลตัวเองก่อน โดยตอนนี้ในชุมชนยังขาดแคลนเครื่องเวชภัณฑ์และยารักษาโรคที่มากับน้ำ
ก็มีผื่นเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะแพ้ค่ะ
อืม
เพราะว่าแพ้ยุงด้วยแพ้น้ำด้วยค่ะเพราะว่าไม่มีน้ำอาบก็ไปอาบนั้นแล้วก็มาล้างตัวน้ำขวด ค่ะ
ตอนนี้สิ่งของที่เรายังต้องการอยู่แม้ว่าระดับน้ำจะลดนี่คืออะไรบ้างอะคะ
เพราะว่าน้ำยังดูแล้วยังไม่ลดไม่ไม่ลดง่ายอะค่ะแต่ก็อยากได้นมค่ะนมแพมเพิร์สแล้วก็ยาค่ะ
อืม ที่ทายาแก้คันอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะยาแก้คันนะคะแก้แพ้ค่ะเพราะว่าเป็นผื่นนะคะ
อืม
ทั้งตัวเลยค่ะ
น้ำที่ท่วมขังในบ้านหนองโง้งหมู่หนึ่งเริ่มลดระดับลงต่อเนื่อง ชาวบ้านหลายคนที่อพยพไปอยู่ด้านนอกเริ่มกลับเข้ามาภายในหมู่บ้าน วันนี้กำไลสงวนทรัพย์พาหลานๆกลับเข้ามาภายในบ้านหลังจากไปอยู่กับญาตินานเกือบหนึ่งสัปดาห์
มันมีหลานหลายคนนี่แหละมันลำบากเข้าออกกิน
ทำไมน้ำยังมีอยู่ทำไมเราถึงคิดจะเข้ามาวันนี้ครับ
ว่าอยู่นั่นมันก็ลำบากเหมือนกันไปอาศัยน้องเขยอยู่มันหลายคน แล้วทีนี้รถลามันก็ไปซื้อของไม่มีแล้วต้องเดินไปไกล ก็เลยอยากเข้าบ้านมา มีอะไรก็ทำกินไปอย่างเงี้ย มันมีไฟแล้วก็หุงข้าวหุงอะไรกินได้ไงปลากระป๋องมาม่าก็มีก็กินไป
อยู่ได้เนาะ
จ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปบ้านเราเนาะ
มวลน้ำที่ยังคงค้างทุ่งและล้นตลิ่งลำห้วยหลัวทำให้หมู่บ้านในตำบลหนองนาแซงยังมีน้ำท่วมขัง
แพ้แล้ว
แม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแต่ก็เริ่มเน่าเหม็น
น้ำคันแล้ว แต่ฝ่าเท้านี่
ชาวบ้านหลายคนเริ่มเกิดอาการแพ้
มันก็ คันของเจ้า
ขณะที่สำนักงานชลประทานที่หกเร่งระบายน้ำโดยการแขวนบานประตูระบายน้ำเขื่อนกั้นลำน้ำชีทั้งหมดหกเขื่อนจากเขื่อนชนบทจังหวัดขอนแก่นถึงเขื่อนธาตุน้อยจังหวัดยโสธรเพื่อเร่งระบายน้ำจากจังหวัดชัยภูมิ โดยคาดว่ามวลน้ำอีกจำนวนหนึ่งจะถึงจังหวัดขอนแก่นภายใน สองถึงสาม วันนี้ ประชาชนที่อยู่ติดริมน้ำควรเตรียมรับมือ กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน